สวัสดีครับ วันนี้ตามติดพนาชาแนลมาบุญบั้งไฟกันนะครับผม บุญบั้งไฟที่ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดกันนะครับ มาชมบรรยากาศงานจัดยิ่งใหญ่มากครับ ที่อำเภอพนมไพร ตรงนี้นะครับ มาดูการจุดบั้งไฟล้านกันนะครับ วันนี้ครับ ก็มี 3-4 แท่นจุดนะครับ ดูนะครับ โอ้โหอลังการครับ วันนี้ครับมาชมการจุดบั้งไฟล้านกันนะครับ ผม อันนี้มาชมพามาชมบรรยากาศกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มจุดนะครับ ผม อันนี้ก็พนาก็ พามาดูนะครับ มาดูว่าความอลังการนะครับ ของการจัดงานบุญบั้งไฟที่อำเภอ พนมไพรนะครับ พนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นยังไงนะครับ ติดตามพนาชาแนลมานะครับ ติดตามกันมายาวๆเลยนะครับ คนค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ที่มาชมการจุดบั้งไฟวันนี้นะครับ วันนี้พนาชาแนลบุกมาที่ พนมไพรครับ พนมไพรจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ มาดูการจุดบั้งไฟล้านกันครับ วันนี้ครับ อันนี้ก็เริ่มจุด จะเริ่มจุดนะครับพนาตัดภาพมาให้ดูก่อนนะครับ ก่อนจะเข้าสู่การดูวิดีโอกันนะครับ ผมโอ้โหคนค่อนข้างเยอะครับ อันนี้ก็จะ เป็นภาพกันก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูวิดีโอกันยาวๆกับพนาชาแนลนะครับ ครับตามพนามาเลยนะครับ ชมยาวๆบรรยากาศการจุด บั้งไฟล้านกันยาวๆกันไปเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศในวันนั้นนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอดครับ การจุดบั้งไฟที่นี่ครับ ผมบั้งไฟล้านนะครับ วันนี้มีการจุดวันนี้นะครับ ก็มาชมกับพนาชาแนลกันยาวๆกันไปเลยเลยครับ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนุ่มพนาชาแนลกันด้วยนะครับ ผมฝากผลงานกัน ชมการจุดบั้งไฟล้านที่อำเภอพนมไพรของพนาชาแนลด้วยนะครับ ผมเชิญชมยาวๆไปเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ครับ มาเชียร์กันครับบั้งไฟคุ้มไหนหมู่บ้านไหนจะได้ที่หนึ่งในวันนี้นะครับ ผมวันนี้ก็จะเป็นการจุดบวงสรวงนะครับน้องบวงสรวงพญาแถนกันก่อนนะครับ ผม ชมยาวๆกันไปเลยครับ
พี่น้องชาวอำเภอพนมไพรนะครับถือว่าปีนี้ ได้จัดได้ยิ่งใหญ่อลังการนะครับต้องขอบคุณทางด้าน ฝ่ายจัดงานนะครับท่านนายกจิตรกรพันธโคตรนะครับนายกเทศมนตรีตำบลพนมไพรพร้อมทีมงานพร้อมคณะขอบคุณทางด้านเจ้าพ่อพ่อเมืองนะครับทางด้านท่านสุเทพพิพิรัตน์นายอำเภอพนมไพรแล้วก็
แจ้งข้อมูลนะครับฐาน2และก็ฐาน1ครับแจ้งข้อมูลมาเลย
เป็นฐานหนึ่งครับอาจารย์ครับ
ครับ
ปล่อยฐานหนึ่งก่อนฐานสองลูกละ หันหน้าเข้ามาหันหน้าเข้ามาใส่บอกไฟแน่ลูกอย่าหันหลังให้ หันหน้าเข้ามาเบิ้งเดี๋ยว
ฐานที่1เบอร์
ฐานที่หนึ่งนัมเบอร์12ครับอาจารย์
นัมเบอร์12ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่1นะครับ ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟฐาน หมายเลข12ของคุณแม่เพ็ญพรโชติแสง ค่ายเทพเวลาสร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท3 2 1ไป ไปแล้วเด้อพี่น้องคอยนะพวกนะ ทางคนแก่คนแค่เด้อ
เวลาตัวพี่ตัวน้องก็ได้ มาด้านละว่าเมีย ก็ดีเนี่ย
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่2
ฐานที่สองนัมเบอร์18ครับอาจารย์ครับ
เบอร์18ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
เบอร์18เป็นบั้งไฟของคุณกิติศักดิ์พิลานเอกรตุลาการศาลปกครองชั้นต้นจังหวัดนครราชสีมา ผู้สร้างสรรค์ฐานสามลงได้ไหม
เบิ้งฐานสามเบิ้งจังหวะนี้ครับอย่าหันหลัง
ขอลงก่อนได้ไหมฐานสามลงก่อนได้ไหม
ฐาน2ต้องยกธงด้วยนะครับ
ผมแน่ดูฐานสามเด้อ
ยกธงเด้อ
ฐานที่5ก็ระวังด้วย3 2 1ไป เก้าเพราะว่าการประกอบด้วยการ สร้างไฟ เราจะออกไปกันจะถือจะโทษกันเด้อ ใจทุกคนเนาะ อย่างไรมันรับไปเข้า รับกันไหนแม่นบอก ถูกต้องปะ
ขออนุญาตแจ้งเวลาบั้งไฟแสนฐานจุดที่
โอเค
5 หมายเลข 22 ครับของคุณศักดา จากค่ายเทพนมครับ167 คะแนน ฐานจุดที่ 2 หมายเลข 20 ของคุณปานทองนะครับเบิกฟ้านครแจ 140 คะแนนฐานจุดที่ 1 หมายเลข 13 ของนางสาวณัฐการ 150 คะแนนฐานจุดที่ 5 หมายเลข 46 ของคุณจุรีรัตน์จากค่ายเทพนมนะครับ263 คะแนน ขอบคุณครับ เดี๋ยวอีกใบหนึ่งท่านอ่านกัน
โอเคนะครับฐานจุดที่4นะครับขอความที่ฐานจุดที่4นะครับขยับเลยนะครับขยับนะครับ
ครับ
เราจะจุดบั้งไฟแสนที่ฐานจุดที่4หมายเลข16ของคุณแสงจันทร์สะสมบูรณ์ มอบให้ทางด้านสากลการช่างเป็นผู้สร้างสรรค์3 2 1 ไป
แจ้งเวลาเพิ่มเติมครับฐานจุดที่ 3 หมายเลข 24 นะครับของคุณสมจิต จากค่ายโอเอ็มนะครับ290 คะแนน
ดันไปดันไปดันไป แฮกทำแฮกทีวี บอกไฟบ้านคอย
อุบาทอุบายเนาะทำมายังหมอลำขึ้นรับดีแล้ว ฮะ เทียนที่รี่เหรอดิ ก็มาที่รี่หรือว่าตะมือเศร้านี่บอนเศร้าอยู่
ท่านยอดเพชรอนุพยาบาลพยาบาลอยู่ต่างจังหวัด หอดย่าม